ใครดูแล้วใจเกเรบ้างไหม ผมมีจดหมายมาหาผมด้วยเว้ยนี่จากอีแม่นองกากีส่งจดหมายกับชาไข่มุกมาโอ้โหเฮียทุกคนดูจดหมายมันดิมันส่งอะไรมาให้ผมรู้ไหม โอ้ยอุ้ยมีข้อความด้วยทุกคน
To พี่ Chicken V สุดที่รัก ทานชานมให้อร่อยนะคะ แล้วอย่าลืมเข้าไปรับ skin ฟรี Bubble Tea Celica ใน RoV ด้วย
จุ๊บจุ๊บ XOXO from ใจร้าวนี่เอาไว้ตรงนี้ เฮ้ยสวยไม่แพ้แป้งสามป๋องของ Celica เลยนะแป้งสามป๋องตัวนี้นะผมพูดตรงๆนะแป้งสู้ใจร้าวไม่ได้ใครน่ารักกว่ากันครับโหวตกดหัวใจให้ใจร้าวกดหัวเราะให้แป้งครับผมจะเช็คดูว่าใครน่ารักกว่ากันตอนแรกอะผมอะไม่ได้ใจเกเรกับใจร้าวขนาดนั้นหรอกเนี่ยผมส่งจดหมายไปไง Crazy Chick แอดวีกุ๊กกุ๊กส่งจดหมายมาอีกแล้วมันมีความเล่นตัวเราแบบอยู่ใกล้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ได้ sexual ฮาราจูกุนะคือผมจะบอกว่าท่าเนี้ยมันทำอย่างนี้แน่นอนใจร้าวทำอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ มือเราเดินปุ๊บเราก็ต้องแบบใจร้าวอะไรส่งจดหมายแล้วยังไงอะฮะส่งจดหมายแล้วไง ยังไงจ๊ะ แล้วกระชากหัวมันมายังไงส่งจดหมายให้แล้วไงเล่นตัวเหรอ ดูดิแล้วรูปนี้คือแบบใช่เลยใจร้าวนั่งอยู่เนี้ยแล้วพวกผมอะยืนอยู่4คนอะใจร้าวกินไส้กรอกไหมคือมันเป็นภาพเฉยๆนะครับเป็นมุมกล้องนะทุกคนใจร้าวกินไหมคือไม่ได้อะไรนะครับ4คนอะยืนอยู่อะใจร้าวจะเลือกกินของใครอะ ก็ต้องเลือกของผมเพราะผมอะแก้วใหญ่กว่าเพื่อน กินไหม กินไหม ไม่กินหรอชอบความรุนแรงใช่ไหมไม่กินหรอไม่กินหรอไม่กินหรออย่าก้มเงยหน้าสู้เงยหน้าสู้มือไม่กินหรอบอกให้กินทำไมไม่ชอบล้างไม่ล้างก้มทำไมเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าลุกขึ้นมาอย่าหันหลัง ไม่ไหวไม่ได้คืนนี้พาเพื่อนมาเยอะ
การที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
นี่ skin ใหม่ครับใจร้าวนี่ ดูดิผมให้ใจร้าว10 เต็ม 10เลยใจร้าวไม่สวยตรงไหนต่อยกับกูไหมยิงรูปนี้นะโอ้โหแบบใช่เลยอ่ะต้องนัดแล้วอ่ะทำอะไรอยู่
รอ stream พี่นั่ง
คืนนี้ว่างเปล่า
วะก็ว่างพี่
คืนนี้เดี๋ยวพี่นัดเพื่อนไปด้วย4คน
ไปทำอะไร
ไปหน้างานเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จริงปะอร่อยปะ
อร่อยเค็มๆเลยเค็มนิดนึงติดเค็มติดเค็ม
เค็มๆ ติดเค็ม
มึงชอบกินอยู่แล้วนี่ ติดเนยติดอะไรอย่างเงี้ยรสชีสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเยิ้มๆเลยไหมพี่
เยิ้มดิชีสมึงชอบไม่ชอบกินชีสแบบเป็นแผ่นแข็งใช่ไหมล่ะชอบชีสแบบร้อนๆละลายมาใช่ไหมกูรู้
เออแบบว่าแบบชีส medium rare
เดี๋ยวพาไปกิน
เขาจ้องจะเล่นคุณ
คือหน้าไม้อาจจะแกล้งแบบทะเลาะกันนู่นนั่นนี่แต่หลังไม้เราก็แบบเดี๋ยวผมพาไปกินอะไรเค็มๆขอบคุณน้องลลิตา50 ดาวด้วยครับ มานี่ก็เป็น skin ใหม่นะครับอย่าลืม login เป็น skin ฟรีไม่ขายด้วยคอสเพลย์เราขนาดนี้ขอคนละหนึ่งหัวใจให้คลิปด้วยนะครับเล่น carry ให้ตั้งค่าอันกลางนะครับ
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
rune Rampage Spirit Dragon Claw นะครับผม โอเคครับผมเจอกับอะไรผมเจอกับโอ้ไฮฮาเตะตัวไก่ครับผมไม่มีกระจิกกระใจเอาเล่นแล้วว่ะ รอก่อนรอก่อน
มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
เราดู minimap นะครับเล่น carry ดู minimap เห็นเวเลสอยู่ตรงกลางไหมถ้าเวเลสยังอยู่ตรงกลางเรายังยิงได้นะครับแต่ถ้ามันหายไปแต่เมื่อกี้ผมเห็นมันหายไปเบี่ยงลงล่างนะ เรามี trap ด้วยนะอันนี้เวเลสขึ้นมาแล้ว ต้นเกมมันจะกระหลงโป้งหน่อยนะครับ เวเลสตัวต้นเกมฮะเราก็วาง trap ไว้ใครมาเหยียบเราก็จะเห็นเหมือนลินดิสเลยนะ ดูดิครับไม่ได้ทุย โอเคเราจะออกเป็นทำไมเล่นมาหลอดป่าวะมึงเอ็กมาจากไหนวะเนี่ย
ชีวิตของข้า 5%คือโชคช่วย
แล้วถ้ากูแพ้นะอุตส่าห์ให้เล่น
ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วน
นี่ผมต้องแบกแล้วนะเนี่ยต้นเกมนี่คือมาหลอดแบบแห้งแล้วนะ แต่ก็ดีแล้วครับไม่เป็นไรระวางไว้2อันเลยครับ อะไรนะครับเปลี่ยนกันตกหรือเป็นฝ่ายเดียวอ๋อเปลี่ยนกันบ้างครับบางทีโอ้ยอะไรเนี่ย มันเหยียบแถบเราแล้วนะแล้วก็วางใหม่
ได้เวลาเก็บข้อมูล
มันก็จะสโลว์ด้วยนะครับเก่งอยู่นะจริงๆมันเป็นตัวเก่งไอ้เฮียลืมเลยป่ามันไอ้นี้แล้ว เราได้ก่อด้วยเราได้ก่อด้วยโยนไปแล้วเราได้ก่อด้วย อันนี้ผมลืมโอ้แล้วกบเป็นคนได้ first blood อีกเลยไอ้เชี่ยทำไมช่วงนี้ roam มัน last shot ง่ายจังวะผม last shot roam ไม่ค่อยได้เลย แต่ไม่เป็นไรเรารวยที่สุดเล่น carry ต้องรวยที่สุดนะจ๊ะอันนี้ผมเดินเหวอเองเพราะว่ามันเป็นเวลาของป่าเขาจบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เห็นไหมไฮยาเตะไม่มีอะไรตัว late เหมือนกัน มาหลอดฟาร์มก็นานเลยครับเราก็ตัดตัวนี้ไปเลย
ได้เวลาเก็บข้อมูล
เขายังไม่เอามังกรนะ ตึงมากใจเย็นๆครับอยากเล่นด้วยกันเข้าให้ทันเลยนะครับไดคอมคอนมันเลย เราเดินไปได้ไหมเดินได้นะครับผมโยนไปเหมือนเดิมแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปเล่นมาก
ชีวิตข้างถนน ไม่ใช่เรื่องง่าย
carry ครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เยอะนะเยอะนะฟ้าเยอะนะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยไอ้ด้วงเจ็บว่ะอันนี้คือเราไปเติมไม่ทันละ
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้า
An enemy has been defeated.
ด้วงเจ็บด้วงเจ็บเฮ้ยด้วงเจ็บนะแต่ว่ามันก็ไม่เจ็บพอมาหน่อยมาหน่อย เยอะเหมือนกูยิงให้มันเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ได้เวลาเก็บข้อมูล
ยอมกันยอมก่อนยอมก่อนไม่เป็นไรไม่ต้องหิวนะครับเดี๋ยวมันจะแย่นะครับ
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
จริงๆถ้าเราไปเมื่อกี้อาจจะดีนะแต่ผมไม่กล้าเดินเท่าไหร่ครับแตกไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวมันแจก ระวังตรงนี้ได้ด้วยนะครับ โคตรดี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมจะเล่นถุงมือเยอะๆเลยนะครับเล่นดาบขี้ก่อนนะครับทุกคน จริงๆเป็นตัวที่ผมชอบช่วงหนึ่งเลยนะตัวเนี้ย
ตีนถีบล้วน
กูเล่น skin เมียกูกูต้องมาแล้วแหละไอ้สัตว์ นะถ้ากูไม่ MVP เกมนี้กูจะไม่ขอกลับไปคุยกับใจร้าวอีกผมจะ MVP เกมนี้นะครับไม่งั้นผมคือผัวแท้ๆของเขาถ้าผมยังเล่น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
skin ของเขาแล้วผมยังไม่ได้ MVP ถือว่าผมทำผิดต่อเขามากๆแล้วนั่งเลยครับเอ้ยรับกูด้วยรับกูด้วยกูไอ้เหี้ยไม่ดีไม่ดีครับอันนี้นั่งอยู่คนเดียวครับเพื่อนทิ้ง โยนไปครับได้เกาะด้วยเป็นไง ลามหมอลามหมอเข้าไปได้ป่ะเข้าไปได้ป่ะไอ้มันดวงมาดวงมาดวงมาแมวแมว ฟิวฟิวฟิว
ได้เวลาเก็บข้อมูล ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฟิวใจเย็นฟิว กลางแตก4นาทีกลาง4นาทีครับกลาง4นาทีไปก่อนไปก่อน โอเคเรารวยที่สุดเราดูเงินเราไว้เสมอนะครับเรา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เล่น carry อ่ะ
super creep กำลังถูกส่ง
ข้างหน้ามีรวบด้วย อุ้ยอีกแล้วด้วงอีกแล้วมึงเปลี่ยนอะไรนักหนาไว้สัตว์เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมตอนนี้ยังไม่แรงนะรออีกแป๊บหนึ่งไอ้ด้วงมาอีกแล้วแผนเดิมเลยระวัง
ลง
ไม่เพียงพำละเมดมันขึ้นมาเราเห็นแล้ว เดี๋ยวเราดู minimap ไว้เราก็จะไม่แหลมครับ เมื่อกี้ก็แหลมอีกแล้วนะครับ
มาที่เขตของข้าสิ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
มาแล้วแอดจุ๊มมัวขอบคุณครับพี่วีหวั่นไหวใจร้าวมันก็มีบ้างก็ต้องหวั่นไหวกันบ้างเปล่าวะ
เร็วกว่านี้กำลังไป
ไปเตะบอลด้วยกันอย่างเงี้ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อาบน้ำด้วยกัน มันก็ต้องมีบ้างเห็นแบบ เอ้าชิบหาย
ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
เยอะไป อุ้ยสวยนะตูเลนแรงมากครับ มาหลอดอยู่ข้างล่างนะมาหลอดจนด้วยนะคือเป็นป่าแล้วยังจนด้วยนะเอาตัวแปลกๆมาฟาร์มแล้วยังจนด้วยนะ
Team has destroyed
ไม่โอเคเลยนะครับตัดแม่งเลยมันหน้าขอนิดนึงแล้วกัน ได้ป่ะ มานาจะหมดอ่ะมึงไปเดินฟาร์ม
กำลังไป ข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
ใช้ด้วยครับตัดแม่งไปเลยแม่งไม่เกิดแล้ว ต้องรอสักพักอ่ะเนี่ยเราเคลียร์คลิปได้ด้วยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แบบว่าเราแบบกลัวใช่ป่ะเราก็เคลียร์ไปเลยครับเคลียร์ไปแบบนี้ แล้วผมจะเล่นถุงมืออีกนะครับผมเล่นถุงมือผมจะเน้นคิรินะครับ
เร็วกว่านี้
เราแรงเริ่มแรงแล้วนะครับ เริ่มแรงแล้วนะครับแต่ว่ามันเล่นยากด้วงมัน ด้วงมันหายด้วงมันหาย
ข้อมูล
ว่าเขาเล่นครับ ยังไงก็ได้ late game ยังไงเราก็กินครับไฮยาเตะเนี่ย ไปเอามังกรได้เล่นได้นะ เรายิงเลยครับเราเป็น carry เรายิงเลยครับ
ยิงถล่ม
ไม่หนีใช่ไหมสัตว์ไม่หนีไหม ยิงป้อมได้ด้วยนะ skill นี้
Has destroyed a tower.
เจรจาเอง
โอเคได้ป้อมแล้วครับผม ดวงน่าจะมาแน่นอนนะลมอยู่ไหนจ๊ะ มี punish ไหม โอ้เหี้ย เนี่ยเราเริ่มแรงแล้วครับโอ้ยโลมอีกแล้วเหรอโอ้กูจะเกิดไหมเนี่ยโลมป้ามึงฆ่าไปสี่แล้ว
ชีวิตข้ามถนน
ไม่เป็นไรเรายังรวยที่สุดอยู่
ไม่ใช่เรื่องง่าย
พาฟาร์มหน่อยดิ โอเคเขาเล่น skin ใจร้าวกูต้อง MVP เข้าใจไหม หาดวงดิ ไปฟาร์มดงฟาร์มแดงอู้อะไรวะ
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
อุ้ยหยิบตัวมาฟาร์มเหมือนหล่อเหมือนเฟี้ยวมึงอะไม่ได้เชิงไม่มีเลย สลับเลนเลยเพื่อน ขอ สลับเลนเลยห้าละ
ได้เวลาเก็บข้อมูล
กบมากบมาดูกูนี่กูนี่ตัวแบกเลย วางก่อนครับเดี๋ยวแม่งสับเรา สับแน่ครับทิ้งลังอย่างนี้
ชีวิตของข้า 5% คือโชคช่วย
นี่คือการแบบ X นะครับนี่คือการ
ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ
X แบบแบ็คไม่ดูโหนกตัวเองนะครับ นี่คือแบบ X ไง ออกดาบฟาร์มยังออกเต็มเลยโอ้ใครเขาออกเต็มกันมันออกไม่เต็มแล้วไปดาบแดงเลยไหวปะเพื่อน นี่ครับ flicker เปลี่ยนที่ยิงได้ด้วย ติดกอครับอีกรอบ
Slayer.
โจมตี Dark Slayer
กลางไม่กันมาล่ะ
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
โอเคครับได้ต่อฮะเฮียแล้วเฮียแล้วไปแล้วครับล้วงแม่งล้วงผมไหมดูตีน่าสมเพชไหมพอไม่ต้องตีเฮียเดี๋ยวตายหาหมด
กลับก่อน
พอ เป็นข้ออ้างตัดป่าจะได้รวยแบบถูกกฎหมาย
มาที่เขตของข้าสิเดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเอง
เราต้องดูครับผมจะบอกให้นะถ้า solo rank อะ ถ้าตัวนั้นมันไม่เกิดอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราขอเขาดีๆขอเลย เรามั่นใจว่าเราแบกเราขอเลยแต่ไม่ใช่ไปตัดเขาเลยนะกูก็ดูว่าตังมันแบบอันดับ5ตังอันดับ5เดินช้าแล้ว แล้วเขาไม่ได้ใช้ mana
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
โธ่ถ้าเขาใช้ mana เป็นนาคอสอย่างเงี้ยเราไปตัดเราเฮี้ยเข้าใจป่ะอย่ารู้มากกว่ากู
คือกุญแจสำคัญ
4-5 ตัวเนี่ย
เร็วกว่านี้
นี่ไงกูต้องดูแลตัวเองเป็นไงกูไปแล้วไอ้เฮียอยู่ก็บ้าแล้วอีทาร่ามึงใครเป็น roam กูวะทาร่าเป็น off เหรอโอเค เนี่ยเราต้องหนีนะครับอย่างนี้คือเรากันไม่ได้แน่นอนครับ เรากันเราก็บ้าแล้วนี่เราต้องตัดนะครับอันนี้เราต้องตัดอยู่แล้วอันนี้คือต้องตัดนะครับอย่าไม่ตัดนะยังไงฝั่งตรงข้ามก็มาเอานะครับไม่ตัดคือโง่นะไอคลิปตัวเล็กอะ
ข้า 5% คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบ ถูกโจมตี
ตัดไปเลยครับไม่ต้องเหลือถ้าผมเล่นป่าคุณก็ตัดไปเลยผมไม่ได้ซีเรียสนะ ป่าต้องหาตังค์จากเลนอยู่แล้ว
Slayer has been
เนี่ยป่าก็ต้องมาเนี่ยก็ฟาร์มช้า มีประโยชน์เฮียอะไรเลยแค่เดินไปแล้วไม่ตายถ้า carry เป็นคนอื่นเจ๊งไปแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้วง่าย
นี่มันเป็นผมไงผมดูแลตัวเองได้ถ้าเป็นคนอื่นนี่แบบร้องแล้วเลนเละแล้ว ผมน่าจะ หอมที่สุดแล้วครับตอนนี้ skin ผม เพราะผมได้เธอคนนี้คอยช่วยผมไว้คือโดกันมาได้แค่แม่ใจเราคือโดกันมาได้ก็ได้มีใจเราคือดูได้มีแต่ตัวเย่
มาที่ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
คือบาดยาตูเธอได้เบเคโด เอาป้อมแตกไปแล้วอะครับ หาที่นั่งไม่ได้เลยนะครับเกมอย่างนี้ หาที่นั่งยากมากเลยครับ เราก็ยิงไปไม่ต้องนั่งนะนั่งเยอะเดี๋ยวตาย Golden เติมเกมร้านเติมเกมสุดคุ้มเพียงใช้แค่ Open ID เติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพียงแค่แอดไลน์ @Golden เติมเกมเติมไลน์ก็ได้เติมเว็บก็ไวอย่าลืมติดตามหน้าเพจเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆเติมได้เติมดีเติมที่ Golden เติมเกม ด้วงจะมาจากขวาเมื่อกี้เราเห็นใช่ป่ะ
Enemy has been defeated.
แต่จังหวะนี้ผมนั่งได้แล้ว
Enemy ultimate.
เป็นไง ไม่รู้ตัวเห็นป่ะเห็นป่ะแรงนะถึงกับฟิกนะถึงกับฟิกนะครับ อุ้ยรวบสวยไม่งั้นกูตุยเย่
Your team has destroyed a tower.
ไปครับเราก็ไม่ต้องไปเล่นต่อครับเราไปหาตังค์เลยครับอย่างนั้นมันลึกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เขาเรียกว่าได้เยอะแล้วเอาเยอะเกินครับ
An ally has been defeated.
เอาเยอะเกินมันไม่ดีเวลาเอาเยอะเกินนะเข้าใจป่ะมันจะเพลีย คือโดกามาเดมีกันเนยฮีคุโบเดนะเดเมคโนกาเด คุรุเดเมโคโรเคโดโอคุโอคุพิดาโม เพลงได้ถึงฟังไม่ออกแต่เหมือนเกาหลีจริงๆโอ้ยขอบคุณครับ เนี่ยคือเราต้องตัดนะครับคือป่าแบบตายแล้วเสียเวลานะครับตัดแม่งไปเลยครับคือกูก็มั่นใจว่ากูแบกอ่ะ อันนี้คือตัดไปเลยครับป่าแบบมันไม่ใช่ตัวแบกเลยเราอยู่แล้วอ่ะมันเป็นตัวทำไฟอ่ะครับ ตัดไปเลยครับ อันนี้คือแบบไม่ได้แล้วป่าแบบเช่นโลมแล้วไม่ได้เล่นแย่นะครับแต่ว่าแบบเหลือไว้ก็เท่านั้นครับ อันนี้พูดจริงๆ เราออกดูดเลือดเลยครับผมจะสู้นะครับ แรงนะ Celica เป็นตัว carry ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ carry ที่ไม่ดีอ่ะมีสำหรับผมนะ
ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
ตัวอะไรวะกูลืมตัวเฮียอะไรวะกูชอบด่า carry ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้เป็นตัวที่ดีจริงๆไม่ใช่ว่าเพราะต้องมารีวิว skin ใหม่เลยบอกว่า Celica ดีผมพูดมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแค่มันอาจจะโดน nerf เรื่องแบบ
An enemy has been defeated.
โอเคครับ
An enemy has been defeated.
ยิงแม่งฟิกฟิกฟิกคือโดคเมเดฮิกเมคาดี โอเคครับไม่มีอะไรโคตรง่ายระยะไหนก็ได้สบายสบายชิวๆอันนี้เราให้เพื่อนได้นะครับแต่ว่าผมไม่ให้นะครับเพราะว่าผมน่า
ชีวิตข้างถนน ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอเคครับผมไปกันต่อครับ อุ้ยมีรูปใจ ร้าวแล้วแบบเล่นนิ่งมากเลยอะ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี Dark Slayer
อุ้ยในรูปมันมองตาด้วยนะเป็นรูปแบบมองตรงไหนก็แบบ น่ารักเนาะจริงๆใจร้าวก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งนะ
เขตของข้าสิ
เหี้ยกูไปหวั่นไหวตอนไหนวะเนี่ย เหี้ยกะจะเล่นๆสุดท้ายแม่งก็เอาจริงไอ้เหี้ย ไม่น่าเลยเรามี ลูกแล้วนะวี
Your team has destroyed a tower.
แต่เขาก็มาเปิดตัวตอนแก่กันเยอะแยะเนาะถ้าพูดถึงอะว่าไหม
ได้เวลาเก็บข้อมูล
เยอะแยะ เราฟาร์มไปเลยนะครับเนี่ยผมโคตรรวยอะเหลือนิดเดียวผมจะเอา ขอบคุณคุณใหม่นะครับสำหรับดาว นะครับ
เร่ง speed เรียก Dark Slayer
กูไม่ได้นั่ง ulti เลยว่ะไม่ได้โชว์ ulti อันแสนแรงกูเลยเนี่ย เกมง่ายเกิน ไปครับผม
พุ่มไม้ด้วย
เอาฝากคนละไลค์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากคนละไลค์ให้หน่อยกูขอนั่งสักทีเถอะวะใจร้าวเซลิกัมโอ้โหไม่ได้ไม่ถึงครับ
Enemy has been defeated.
ไปลึกก็กลัวตัวล้วงเยอะเหลือเกินนี่มูลาด2 เม็ดยังไง2 เม็ด3 เม็ดเรียบร้อยไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีฮะไม่ต้องหนีนี่คือไมกี้มาเองฮะ อย่าพึ่งใจเย็น เซลิก้ามันเก่งว่ะแต่ทีมแบบเล่นดีเกินอะ เฮ้ยทีมมึงแบบถอยก่อนดิกูแบบจะโชว์แบบเซลิก้าเนี่ย อ่ะมาหลอดมากันกูหน่อยกันกูหน่อยกูจะนั่ง กันหน่อยกันหน่อย เฮ้ยให้กูโชว์หน่อยกูจะรีวิว skin ใหม่เนี่ยถอย
Your team has destroyed
เดี๋ยวกูลบคลิปต้นคลิปออกเลยนะถอย
Your team has destroyed a tower.
อุ้มกูไปตรงนั้นดิกูจะยิงมัน
Onslaught.
2 เมตรไอ้สัตว์ ถอยไอ้มาหลอดไอ้โง่
Dominating.
เล่นไม่มี มึงจะรีบไปไหนกูยังไม่ได้โชว์เลย เนี่ยคือป่าแบบไม่มีเฮียอะไรนะ เกมเนี้ยคนที่เล่นดีมีกูตูเลน กบแล้วก็ทาร่าถ้าป่าอย่างเงี้ยไม่ต้องมีก็ได้ ป่านี่คือไม่ทำเฮียอะไรก่อดาวเขา ถ้าจะเข้ามาเล่นแล้วเล่นมาลงมาหลอดป่ามึงไปขี้ไป เดินเกมแบบช้ากระหย่อยหมอยไอ้เฮียแครี่ไม่ใช่ผมนี่เฮียแล้วป่ารอป่ามาแก๊งน่ะ ไอ้ แม่งไม่ต้องเล่น กูกำลังจะได้โชว์เลยกูยังไม่ได้โชว์เฮียเลยไอ้สัตว์มึงรีบไปไหน เซลิก้ากูไม่ได้โชว์เลยอีเวนรีบตีป้อมมึงหิวดาวมึงไปกดคนเดียวกูไม่หิวดาวกูหิวคิวหิวดาวไปเล่นคนเดียวไม่ต้องอ้างว่าเกมมันจบได้แล้วครับพี่เขาทำดีแล้วเขาจบส้นตีนกูนี่มึงอยากจบเร็วมึงไปเล่นกับเพื่อนมึงหรือมึงไปกดโซโล่ไอ้พวกแบบว่าโอ้เกมนี้ชนะยากจังฉันอยากจะชนะฉันอยากได้ดาวกูจะดูว่าตัวกูแรงแค่ไหนมึงไม่ต้องเสนอหน้ามาแบบมาตีป้อมแล้วแบบเฮ้ยต้องได้ดาวต้องชนะ กูชนะได้ง่ายๆไม่ต้องยุ่งวันนี้กูแบบมาชิลกับเมียกูอย่าทะลึ่งได้ป่ะ